สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณกันนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น เรามาเรียนกันเลย การเปิดเครื่อง เรามาดู การเรื่องการเปิดเครื่องกัน ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์จะมีปุ่มสำหรับเปิดเครื่อง จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เรียกว่าปุ่ม power บางรุ่นต้องเปิดที่ตัวเครื่องและที่จอภาพด้วยนะคะ ซี พี ยู จะมีปุ่มเปิด ซี พี ยู ข้างหน้าด้านหน้าเลยนะคะ จอภาพจะมีปุ่มเปิดปุ่ม power ด้านหน้า โน้ตบุ๊กจะมีปุ่ม power หรือปุ่มเปิดด้านหน้า เครื่องปริ้น ก็จะมีปุ่มเปิด ด้านหน้านะคะ การใช้เมาส์ใช้มือข้างที่ถนัดวางบนเมาส์ ถ้าใช้มือขวาให้นิ้วชี้วางบนปุ่มซ้าย นิ้วกลางวางบนปุ่มขวานะคะ มาดูวิธีการจับเมาส์มือขวา การจับเมาส์มือซ้าย วิธีการใช้เมาส์ คลิก กดปุ่มด้านซ้ายหนึ่งครั้ง เพื่อเลือกข้อความหรือเลือกใช้คำสั่งนั้นๆ ดับเบิลคลิก กดปุ่มด้านซ้ายสองครั้งติดต่อกัน เพื่อทำการเปิดโปรแกรมนะคะ คลิกขวากดปุ่มด้านขวาหนึ่งครั้งเพื่อทำการเลือกคำสั่งลัด การใช้คีย์บอร์ดให้วางมือทั้งสองข้างบนคีย์บอร์ด โดยให้นิ้วมืออยู่ในตำแหน่งต่างๆบนคีย์บอร์ดแล้วกดเลือกแป้นที่ต้องการ มาดูวิธีการวางมือบนแป้นคีย์บอร์ดนะคะ วิธีการใช้งานแป้นต่างๆบนคีย์บอร์ด แป้นฟังก์ชัน ที่มีแถบยาวแนวนอนข้างบนนะคะ จะมี เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง แป้นตัวอักษร ที่มีแถบ สีเขียว จะมีตัวแป้นตัวอักษร แป้นควบคุมก็จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นบน ลูกศรชี้ไปทางซ้าย ลูกศรชี้ลงไปข้างล่าง ลูกศรชี้ไปทางขวานะคะ แป้นตัวเลข ก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม จนถึงเลขเก้า วิธีการใช้งานแป้นต่างๆบนคีย์บอร์ด แป้น Escape เป็นแป้นที่ใช้ยกเลิกคำสั่งหรือออกจากโปรแกรมนะคะ แป้น Backspace เป็นแป้นที่ใช้ลบตัวอักษรที่พิมพ์ไว้ แป้น Enter เป็นแป้นที่รับคำสั่งหรือให้ขึ้นบรรทัดใหม่ แป้น Shift เป็นแป้นที่ใช้ในการพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวอักษรไทยและสัญลักษณ์ที่อยู่แถวบนของแป้นนะคะ แป้น Space Bar เป็นแป้นที่ใช้สำหรับเว้นวรรคหน้าจอเดสก์ท็อปเมื่อเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วจะเจอกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มีปุ่มและสัญลักษณ์ไอคอนพร้อมใช้งานนะคะ มาดูหน้าจอคอมพิวเตอร์จะมีปุ่มไอคอนเล็กๆอยู่มุมซ้ายมือการปิดเครื่อง วิธีการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์จะต้องปิดจากปุ่ม Start จากมุมซ้ายข้างล่างเลยนะคะ กดปุ่ม Start แล้วก็ไปเลือกคำว่า Shutdown นักเรียนปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ก่อนใช้งานคอมพิวเตอร์ทุกครั้งควรสำรวจสายเชื่อมต่ออุปกรณ์และสายไฟฟ้าให้เรียบร้อยขณะเสียบปลั๊กไฟและใช้งานต้องแห้ง มือต้องแห้งสนิทก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดคำเตือน ให้นักเรียนเนี่ยควรแจ้งผู้ปกครองก่อนเสียบปลั๊กไฟทุกครั้งเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูดสำหรับในชั่วโมงนี้ หมดชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้า